เมนูวันนี้เราจะย่างยัง
นี่ใหญ่จีนนี่ตัว
ลาบเลือดลาบเลือด
อันนี้คือน้ำผลไม้อันนี้น้ำพริก
เจ้า โอ้ย everybody ย่อ
กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคนพบกับน้องโบโตเต็มไว้แฮมแล้วกลับมาอีกครั้งกลับมาแบบหายไปห่างหายไปนานกับรายการนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวอีแม่ หันแม่เขาก็ บัดเดี๋ยวนี้แม่อยู่ไหน เสียงยัง
อยู่นี่
เสียงยัง
กูอยู่นี่ กูหันแตกก็มึงหันกูเล่น
ว่าหันเล่นแม่แม่ออกมาให้แม่วันนี้พบกับอีแม่บัวบานม่วนขนาดตะเมา
สวัสดีเจ้าพี่น้องป้องปายอยู่ดีกินได้แล้วมาเปิดตัวกันที่เออนี่กล้วยด่างเขาเข้าใจว่าเป็นกล้วยด่างแต่แต่ไม่ใช่กล้วยด่างนะคะ
กล้วยดัง กล้วยหยัง
บปอน้ำประปา
น้ำปลาปลาปลาปอทีนี้มีน้ำปลาปลาใจเลยกันทีเดียวเนี่ยก่อนที่เขาจะไปพอเขาจะง่ายอย่างกินปอแม่พี่น้องเหยปกติกินข้าวแต่กันอีแม่ซัน
บปอ
อีแม่ซัน นี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยบอกว่าจะน้ำองุ่นน้ำพีชน้ำบ้วยเออทุกอย่างสปาเซเว่นขอวันนี้สั่นก็เด้อ
โอ้เมนูวันนี้เขาจะย่างยัง
ลาบหมูเจ้าลาบจิ้นหมูแม่นี่ใหญ่จิ้นนี่ตัว
ลาบเลือดลาบเลือด
เขาจะง่ายลาบเลือดนะเจ้าปอยน้องเหยสั่น
ลาบจีนมันขาดของแกมไปบ่ได้
แกมาได้อันนี้คือน้ำผลไม้อันนี้น้ำพีช
เจ้า
import มาจากเกาหลี
Yeah Korea คุณได้รู้สึกว่าลาบจีนมันได้มีดจะจับใส่มือ
อ่า บ้า เดี๋ยวเสียงลาบมันจะมาพ่อแม่
มันบ่ได้มา
อ่ะ งอก
one two three everybody หักเลือดเยอะ เดี๋ยวมีดจับมือ
มาเดี๋ยวมีจับมือ อืม
อาย
อีกอะ
เข้าโฆษณาได้นะคะมาเป็นสปอนเซอร์หมูเฮาได้ลาบของเฮานะเจ้าก็จะประกอบไปด้วยจิ้นหมูเกิงขีด
กินหมู เครื่องไหน
เครื่องในประมาณแปดสิบห้ากิโล เลือดแถมประมาณถ้วยโอโอ หนังหมู
หนังหมูใส่
ไส้ ตับ
ตับ
ส่วนเครื่องในอะอย่างบ่ฮู้
กระเพาะ
กระเพาะกะ
กระเพาะรักเธอเนี่ย
อ๋อกระเพาะแล้วเธอเออมากระเพาะ
อ่ะอันนี้อ่า
จะเป็นการเปิดกีฬาสี
หนึ่งหกหก อู้
แทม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 ตาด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 าเอาละ
แทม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  ล่าสุดถ้าเกิดว่าไข่เป็น เอฟ ซี แม่เนาะหัวหันคันที่
จ้ะ จ้ะ
อ่าไปสามารถแจกตรงแจกติปได้ขอพงขอเพลงได้
อยู่ดีกินได้ย่างเข้ามาขอเพลงว่ะน้องบัวบานบัวบานลูกว่ะอีแม่ขอเพลงนั่นแน่แทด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 แม่มันฮ้องว่าไดแม่ กูก็งงเนาะ
แล้วจะล่วง
ที่มันแทดแทดแทดแล้วมันฮ้องว่าไดแม่
แต่
กับมันว่าแทดแทดแทด อะ เต้าบ่เดียวนี้กูก็ยังบอกว่าแทดแทดมันคือเพลงอย่าง
ว่านี่นี่คือเสียงลาของแต่ ปาโต อุ้ยปลายคือแบบคือแบบกำเดียวอะแม่อุ้ยอุ้ยอะเสียงบะเพาะก่อนเติมอุ้ยมีการมุนมีการมันตัว
ใจอย่างนั้นมากิงกัง
อ่ะ
one two three everybody หักเลือดยอกนี้หน่อย
กิ่งกัง
น้ำผลไม้มึงจะไปฆ่ากัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป เออ
กำกินลำลำละวันนี้แหมแล้วปีแก้วน้องแก้วจะพากินลาบจีนวันนี้น้องโบตัวเต็มวัยมา
อุ้ยเลิศอ่ะ
ไอ้ยัง
แม่เลิศอ่ะ
เอาเอาเลย
อุ้ยแม่อุ้ยแม่
เอาเลย หนึ่งหกหกเก้า ไล่ลุด
ลามาได้แล้วตอนนี้ไรรุดค่ะ
เอาแล้วอีนี่ทำร้ายควานแล้ว <laughs> นี่นะพี่น้องสูตรเด็ดเคล็ดลับนะเจ้าบางคนอ่ะก็จะเอาผักไผ่ซับตัวเลยบัวบานวันนี้ก็จะเนี้ยอัน <coughs>
โอ้
งานแน่ ได้ยินลูกคอแล้วสิ ตะกี้มันใช่เออน่ะเป็นลูกคอ
เลิศเลิศแม่เลิศ
อ่ะต่อไปนะคะ
เลียดเลียด
เลือดที่มันเป็นก้อนเนี่ยประมาณเนี้ย
แม่น
เขาจะสูนเลยเอาไปลาบใส่ตัวเลยนี่ ดึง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 
ดึงดึงอู้มุดแล้วว่ะแม่
ดึงดึง
อ่ะไป
เออถ้ากูไปเจ๊กับเธอนี่กูกับสายลาบสายลู่สายต้อนแห่คนนึงอะ
เอาเรียกกำลังซื้อไม้วันวันมันซื้อ
เว้ย ดีใจนะที่มีไวลงไวเลสกับเปิ้ล
คุณเจียเนี่ยจะได้เอ็กเอา
มีมงมีไหม กูเตี๋ยเอ็กเอาไปน้องเหย
เอ็กอู้กันหูเลี้ยง
ของเพลงป้อมได้เรื่องได้แล้วยังโอ้ยเมียกระบูดแล้วก็ อ่าอ่า แฮะกูกะอาเหมาะ
เออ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 อันน่ะจะไปจงแฮง
ใส่หัวจริงใครนี่หน่อย
แล้วก็มีอันเดียววะเอี้ย
เขาใส่มันก็ต้องเติมเกลือกับผงชูรสแฮมนะ
มันผ่านมาได้อันนั้น
อืม
อันนี้มันอยู่ในสายเลือด
ไอ้ยังกระจ้างเตอร์ถ้าบ่ใส่ผงชูรสกูบ่กิน ขนาดบ้านกูมาเข้ากูยังใส่ผงชูรสนะกูบอกเลย อ่ารอบนี้กูลาบแล้วกูก็จะค่อยๆใส่เนาะ
ใช่แม่เออมา
อันนี้ขว้างอันนี้ใส่
ถูกต้อง
ค่อยๆก็มีค่อยๆแล้วเนี่ยละไม
ก้อยๆก้อยๆก้อยๆแม่
นี่นี่นี่หนังเรื่องอันนี้มันเนี่ยอีค่อยๆอี
อืม
<laughs> ฮ้อนนะอีวอกเอออีวอกว่าสุมาเตละ กินดิบก็
แม่มันเป็นจิ้นหมูบ่ได้หูจะรับกันเลยว่าจะเอาจิ้นควายมาเฮ้อวันนี้มัน
กูกินดิบตลอดบ่เคยหูดับ อะยังก็
เดี๋ยวอู้บ่หูแรงละ
ฮะ
เดี๋ยวอู้
ให้อย่างน่ะ
แม่ เดี๋ยวหูจะได้คืนไหม
มา one two three everybody หักเลือดยอกเย่เย่
วันนี้ วันนี้เหมียนเหมียนจริงๆเขาอะแม่ บ่ได้มาแย่งกับเขาละเหมือนมานั่งกินน้ำผลไม้ กันภาษาอังกฤษแม่นี่ number one เพราะแม่มีผัวมาแล้วทั้งเอเชียทั้งยุโรปบอกว่าฟังไหน
อื อีโบ บอกเลย
วันเดียวนี่กูอินดูคนตั้นขนาดนั้นคนเดียวนี่
บอมึงกับไปตืดอีกก็ได้เหรอ
คลิปอื่นคลิปคลิปอื่นไปตาโนต
แต่ใช่ กะ
คลิปคลิปไทยก็แหม่รอบได้นะมันจะปะตาย
ปาจะมาปัด จริงๆนี่เปิดกับลวกมาแล้วส่วนหนึ่งนะ
เออนั่น
เอาเอาออนที่มันสุกเนี่ยตับนี่เขาเนี่ยแบบเป็นตับหวานแบบว่าสวีททับ โอ้ยโอ้ย
อุ้ยหม้อหมูกูเป็นอย่างโมจีนเก่งในเป็นอย่างพ้องนะ
เออเป็นอย่างพ่อกันนะ
เป็นอย่างพ้องนะมันเจ็บก็ได้อย่ามาโอ้ยดังโอ้ยไปโอ้ยไปได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ
หุยโอ้มึงมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าสุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้าคันจ้าจ้าจ้าวันนี้มี
ไฟไฟลุกขึ้นเต็มตา สุกุลาเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน เอาแม่
อ๋อมา <laughs> พระเจ้าว่าแม่อยากแล้วแม่ว่ามึงอยากคาเฟ่ทุเรียน
ไฟฟ้าสถิตเฮาหรือว่าเฮาเป็นโบไหนไฟแรงเฟอร์หรือเปล่า
โบไหนไฟแรงเฟอร์อันนั้นมันเมไหนหรือเปล่าเหมือนกันนะขณะกูส่องกระจกกูยังว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าบ่ได้แต่งหน้าแล้วปล่อยผมมาส่องกระจกเฮ้ย พี่โป่งนี่ว่า
เหมือนปุ่งเล็กไฟ
ใจสู้หรือเปล่าไหว ไหมบอกมาพระจะทำโทษมึงอย่างหนักพระจะทำโทษมึงอย่างหนัก
ไม่มีอะไรจะตดนะ
อันนี้ไม่ใช่เชฟโกดอนนะ
เป็นเช่นยัง
go away
คือสื่อรายการอย่างคือครัวอีแม่
มายะเลย ครัวอีแม่อ๋อแม่ต้องถาม
แม่ต้องถามลักๆคือหน้าที่ลักๆนี่คือกินกิน กินกินกิน
เจ้า เอาละค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ ลาบจีนเฮากันเรียกดีแล้วนะเจ้าเรียกขนาดเลยเฮาจะใช้ตัวนี้เลยเจ้าพริกลาบน้องโบโตเต็มวัย
เรียกแล้วเรียกแล้ว จ๊อบเปอร์
สั่งได้ในเพจเลยนะคะพริกลาบ
แม่
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเอาพริกลาบลงไปก่อน
ฮะ อืม หอมเหรอ
หอม
นี่อันนี้คือสูตรอีแม่นะเจ้าเอาน้ำซุปใส่น้อยนึง
เอาน้ำซุปใส่น้อยหนึ่ง แล้วเฮากันนุ่นนิ่นก่อน
คือถ้าเกิดไข่สนใจที่แบบอยากได้น้ำพริกลาบบอกว่าจะน้ำพริกลาบน้ำพริกน้ำเงี้ยวน้ำพริกแกงอ่อมแคบหมูดอกเงี้ยวถั่วเน่านะเจ้าสามารถสั่งได้เลย ตีเพจกินกับน้องโบหรือไลน์แอดน้องโบช็อปใส่ใส่ใส่
ใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกียร์ไปนิดหน่อย
ผงนัว
ผงนัวนะเจ้าใส่ไป
ไม่นิดหน่อย
แต่ถ้าไข่บ่มากอ่ะโอป้า
เลือด ไม่นิดหน่อย อ่าเสร็จแล้วฮะก็โคเลโคเลโคเล
โคเลโคเล
ใส่ไปเส้นเจียตัวจิ้มตะกี้แล้วไม่เผ็ด <laughs> พริกลาบพริกลาบแบบเผ็ดนะเจ้า
เออใส่ไปหมด ของเขาอะเอามาแบบกลางๆแม่ถ้าเกิดไข่มากเผ็ดมากเค็มก้าหึงใส่ไปเพิ่มแต่ถ้าบางคนเปิดแบบมากมาให้บัดดีอ่ะเขาก็จะ
อ๋อใช่ มันก็จะจับพอดีเปิ้ลแม่นต่อไปเราก็จะมาซอยเป็นเครื่องในที่เราลวกเขาต้มไว้นะเจ้าเนาะอันนี้เป็นไส้
มันก็จะจับพอดีเปิ้ล เครื่องไหน
ใส่ลงไปนิดหน่อย อันนี้เป็นไส้หรือฮ้องแหมอย่างว่า ทางผ่านขี้ ภาษาเมืองวรรณคำวันนี้เสนอคำว่าเปลี่ยน เนี่ยซอยจะเริ่มแบบเปลี่ยนละ แต่กี้ลาบจีนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนก็คือปราณีต
ผักป้อมอืมห้าไปอือหือ
ต้นหอมต้นหอมกะซอยกะ เสร็จแล้วเราใส่ผักป้อมไปแล้วนะเจ้านิดหน่อย
นิดหน่อย
นะ อันนี้หอมป้อมนิดหน่อย
ใส่ไป
นี่พี่น้องจ๋าตอนนี้เขา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าลาบหมูเฮานี่มันต้องกินจูเสียงลาบนี่นะเดี๋ยวขอชิมก่อนชิมก่อนที่เราจะไปตักจัดจาน
เออ
กำมังนี้ เริ่มมาก่อนเถอะ
ก็กล้าจะลุ่งหมด ตอนนี้เจ้าพ่อแม่พี่น้องเหยมามากินข้าวกันลาบพร้อมแล้ว
ถึงเวลาได้กินแล้ว
มา
มา พร้อมกับข้าวนึ่งอุ่นๆพี่น้องเหย
หยอกเจ้า กำแหลก
มา
กำแหลกมาหยอกเจ้า
เพีย everybody ย่อ ผักสดๆจากสวน เกมเกียร์กับเกมขี้มืออีก
อืม อืมน้อง
อ๋อ
มาแต่งกับแม่มา
มาแต่งไซส์ประถม ไซส์มัธยม นี่ โอ้
งอก อือหือ ผมมีความละ
ขอไซส์ประถมกัน
ยำไก่ยังที่เขาเนี่ยรอบแล้วก็ใจน้ำพริกลาบแม่ใส่ได้น้ำพริกลาบใจได้
น้ำพริกแหลมน้ำโบใจได้กับเกือบทุกเมนู
อืม
ยำไก่เมืองยำกบนี่
อืม
ยำพวงไข่ ลาบจิ้นซาจิ้นซอยจุได้หมดเนาะ
บ้า มาเป็นเรื่องของถ้าเกิดว่าไข่อยากกินลาบมั่วๆอย่างเงี้ย มาเลย
อ่า
พริกลาบมันบอกอยากขึ้นได้ร้องอยากขึ้นได้จิ้มเนาะ
นี่โอ้ยเชียงรายติดมันละมว้าวโอ้โห โอ้ยชีเดสเตดา
มา ใครอยากกินลาบมะๆอย่างน้องโบกับอีแม่พวกนี้ฝากตัวฝากอุดหนุน น้ำพริกลาบของน้องโบโต๊ะจำไว้เจ้าอันนี้เลยสามารถสั่งสั่งมาได้เจ้าในเพจกินกับน้องโบทุกช่องทางเลยน้องโบขึ้นฮือตรงนี้ผมแบบน้องเหยถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ฝาก ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพจน้องโบโตจำไว้และฝากช่องของอีแม่ตัวบัวบานม่วนขนาดผมแบบน้องเหย
Okay.
เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนาะ
สำหรับวันนี้ ลาไปเพียงตัวอีเจ้าหรือถ้าเกิดใครเป็นอยากอู้อยากเป็นสปอนเซอร์เฮ้อสองสาวสองแม่ลูกนี่จังเลยอย่างเงี้ยก็สามารถ
ใช่ อยากให้ไปบ้านจังเลยไปเนี่ยของครบของกินให้กิน
<laughs>
ซึ่งคุณมีไออย่างของคุณไออย่างประมาณนี้หมู่เฮาไปได้ถ้าเกิดท่านมีจิตใจพร้อมปัจจัย หมู่เฮาไปได้เนาะ
ได้ถ้าเกิดใครสนใจจะแบบติดต่อโฆษณาอย่างนี้ทักทายกันมาได้เนอะโปรยไปน้องเหยสำหรับที่นี่ลาไปเพียงแต่อีเจ้าสวัสดีเจ้า
จ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ้า
มั่ว